สวัสดีค่ะบัวสโรชาจากเพจ Updo by BuaBlink ที่ ATH Channel บน YouTube ค่ะสำหรับวันนี้นะคะบัวมีทรงผมเปียบันริบบิ้นเบี่ยงข้างน่ารักน่ารักมาฝากสาวๆที่สำคัญทำง่ายมากๆ ไปดูกันเลยค่ะ มากันที่ขั้นตอนแรกเลยนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยบัวได้สระผมมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ด้วย TRESemme ขวดสีม่วงดำตัวนี้นะคะ ที่จะทำให้ผมยาวของบัวเนี่ยแข็งแรงแล้วก็ไม่เปราะขาดเวลาที่เรา styling ค่ะ เพราะว่าวันนี้นะคะเราจะมาทำบันที่แน่นมากๆเลยค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาเพิ่มประกายผมให้เงางามค่ะ ด้วย ตัวนี้เลยนะคะ Serum Drops จาก TONI & GUY ค่ะ เจ้าตัวนี้เนี่ยนอกจากจะทำให้ผมเป็นประกายเงางามแล้วเนี่ยนะคะ ยังช่วยทำให้ผมแข็งแรงอีกด้วยค่ะ โบก็จะเน้นที่บริเวณปลายผมนะคะ ลูบไล้ลงไปเลย ตรงไหนที่แห้งเสียเนี่ยก็เน้นหน่อยนะคะ แบบนี้ปุ๊บ โอเค เดี๋ยวเรามาม้วนผมกันเลยค่ะ โดยวันนี้นะคะโบอยากจะได้ลอนสบายๆ ก็เลยเลือกไซส์ 32 มิลมาค่ะ แต่ก่อนจะม้วนสาวๆ อย่าลืมนะคะ ว่าเราจะต้องฉีดสเปรย์กันความร้อนจาก TRESemme ลงไปก่อนค่ะ ฉีดให้ทั่วศีรษะเลย เจ้าตัวนี้เนี่ยนะคะสามารถกันความร้อนได้ถึง 230 องศาเซลเซียสเลยล่ะค่ะ เดี๋ยวเรารอให้ผมแห้งแล้วเราจะมาม้วนผมกันเลยค่ะ ผมแห้งแล้วค่ะ มาม้วนกันเลยนะคะ เดี๋ยวขอใส่ถุงมือก่อน การม้วนวันนี้นะคะ จะเป็นการเรียกว่าม้วนแบบฟรีสไตล์ค่ะ ใครใครม้วนเข้าก็เข้านะคะ ใครใครม้วนออกก็จงม้วนออกไปค่ะ ม้วนไปเลย โอเค แล้วเราจะมาม้วนให้ทั่วศีรษะเลยค่ะ โอเค ม้วนผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มถักเปียกันเลยค่ะ โดยวันนี้โบจะถักเปียตะขาบนะคะ แล้วก็จะมามัดรวมเป็นบัน เริ่มเลย โบจะเริ่มจากทางด้านขวานะคะ จากตรงนี้ แบ่งผมเป็น3ส่วน แล้วก็เริ่มถักเลยค่ะ อย่าลืมเพิ่มผมเข้าไปด้วย เอาละค่ะ พอถักถึงตรงนี้นะคะ ก็มัดเลยค่ะ แล้วโบก็จะเอาริบบิ้นสอดเข้าไปในหนังยางตรงนี้เลยนะคะ เพราะว่าวันนี้โบจะทำเป็นบันริบบิ้นเบี่ยงข้างค่ะ แล้วเราก็จะแบ่งผมตรงนี้นะคะ เป็น3ส่วนค่ะ แล้วก็ถักเปีย3ธรรมดาเลย พยายามโชว์ริบบิ้นออกมานะคะ มันจะได้สวยๆ ถักจนสุดปลายนะคะ แล้วก็มัดหนังยางได้เลย โอเค ใครจะปล่อยไว้แบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าจะม้วนเป็นบันก็ได้ค่ะ ก็ติดกิ๊บดำให้บันอยู่ทรงนะคะ ส่วนปลายทั้งสองข้างก็เอามามัดเป็นโบเลยค่ะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับทรงบันริบบิ้นเบี่ยงข้างของบัวค่ะสำหรับ product ที่บัวใช้ในวันนี้ก็สามารถดูได้ที่ด้านล่างนี้เลยนะคะเราถ้าใครที่ไม่อยากจะพลาดตกเทรนด์ผมใหม่ๆจากบัวก็อย่าลืมกดปุ่ม subscribe ที่ ATH Channel บน YouTube ค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย